สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราก็กลับมาพบกับการเรียนการสอนวิชานาฏศิลป์ by คุณครูโจอี้นะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่น่ารักทุกๆคนค่ะ อย่าลืมไปกด Subscribe ช่อง YouTube ครูฉัตราภรณ์สอนรำด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสื่อการเรียนการสอนค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ไปเรียนพร้อมๆกันเลยจ้า สำหรับการเรียนการสอนครั้งนี้ ก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ เรื่องการแสดงนาฏศิลป์และละครค่ะ เรามาทบทวนตัวชี้วัดกันก่อนนะคะส 3.1 ป 6/3 แสดงนาฏศิลป์และละครง่าย ต่อมาเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันเลยนะคะ ข้อที่ 1 อธิบายประวัติความเป็นมาของระบำตารีกิปัสได้ ข้อที่ 2 ปฏิบัติท่าระบำตารีกิปัสได้ ข้อที่ 3 เห็นคุณค่าของการแสดงระบำตารีกิปัส ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูผังสาระการเรียนรู้อีกหนึ่งรอบนะคะ ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ผังสาระการเรียนรู้เด็กๆก็จะได้เรียนเรื่องรำวงมาตรฐาน ระบำตารีกิปัส ฟ้อนเล็บ และละครสร้างสรรค์ค่ะ วันนี้ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ บทเรียนเรื่อง ระบำตารีกิปัสค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนเรื่องที่ 2 ระบำตารีกิปัสพร้อมๆกันเลยนะคะ ความหมายของชื่อระบำตารีกิปัสค่ะคำว่าตารีกิปัสมาจากสองคำนะคะนักเรียน นั่นก็คือคำที่ 1 ตารี ซึ่งจะแปลว่าระบำหรือการฟ้อนรำนั่นเองค่ะ และคำที่ 2 คำว่ากีปัส ซึ่งจะแปลว่าพัด ดังนั้นถ้าสองคำมารวมกันนะคะ จึงแปลว่าการฟ้อนรำที่ใช้พัดประกอบการแสดงนั่นเองค่ะ ประวัติความเป็นมาของการแสดงระบำตารีกีปัสนะคะ ค่ะ การแสดงตารีกีปัสเป็นการแสดงนาฏศิลป์พื้นเมืองนะคะของชาวไทยมลายูค่ะ หรือชาวไทยมุสลิมนั่นเองนะคะ ค่ะ ชาวไทยมุสลิมก็จะอยู่ทางภาคใต้ของประเทศไทยนะคะ คำเรียกระบำชุดนี้จะเป็นภาษามลายู ซึ่งเป็นภาษาท้องถิ่นนะคะ การแสดงชุดนี้ได้รับการฟื้นฟูโดยคณะครูโรงเรียนยะหลิ่งนะคะอำเภอยะหลิ่ง จังหวัดปัตตานีค่ะ ควบคุมและฝึกซ้อมการแสดงโดยอาจารย์สุนทร ปิยวสันต์นะคะ ซึ่งได้รับโอกาสเดินทางไปที่ประเทศมาเลเซียค่ะ เมื่อปีพุทธศักราช 2518 ค่ะ และก็ได้ไปชมการแสดงนะคะของรัฐต่างๆค่ะ ซึ่งมีหลากหลายชุดมากนะคะ เมื่อท่านได้เดินทางกลับมาที่ประเทศไทยนะคะ ก็ได้เล่าถึงการแสดง ไม่ว่าจะเป็นการแสดงดนตรี และการแสดงนาฏศิลป์ของประเทศมาเลเซียนะคะ ที่ท่านได้ไปชมให้แก่ผู้ใหญ่ได้ฟังค่ะ เมื่อได้ทราบถึงนะคะ การแสดงต่างๆนั้น ผู้ใหญ่หลายๆท่านก็ได้บอกว่า แต่เดิมแล้วเมืองยะหลิ่งนะคะ ก็เคยมีการแสดงที่คล้ายคลึงกันกับการแสดงของประเทศมาเลเซียหลายชุดเลยค่ะ เรามาต่อประวัติความเป็นมาของการแสดงระบำตารีกิปัสกันเลยนะคะ ค่ะ เมื่ออาจารย์สุนทรนะคะ ได้เล่าให้ผู้ใหญ่หลายๆท่านฟังนะคะ จึงได้รับความคิดว่าเราจะต้องมาฟื้นฟูการแสดงนาฏศิลป์พื้นเมืองหลายๆชุดนะคะ โดยเฉพาะชุดตารีกิปัสนะคะ จึงได้นำออกมาแสดงครั้งแรกนะคะ ในงานเลี้ยงเกษียณอายุข้าราชการครูโรงเรียนยะหริ่งนะคะ ต่อมาจึงมีการถ่ายทอดการแสดงชุดระบำตารีกิปัสไปสู่ประชาชนครั้งแรกนะคะ โดยนำไปแสดงครั้งแรกนะคะ ให้กับคณะลูกเสือของจังหวัดปัตตานี และนำไปแสดงต่อในงานชุมนุมลูกเสือแห่งชาตินะคะ ซึ่งจะจัดขึ้นที่จังหวัดชลบุรีค่ะ เมื่อปีพุทธศักราช 2522 ค่ะ และได้ทำชื่อเสียงให้กับจังหวัดปัตตานีอีกด้วยนะคะ เมื่อได้รับการคัดเลือกเป็นระบำพิธีเปิดแล้วนะคะ เป็นพิธีเปิดงานกีฬาเขตแห่งประเทศไทยด้วยนะคะ ครั้งที่ 14 ค่ะ ของจังหวัดปัตตานีในปีพุทธศักราช 2524 ค่ะ ถือได้ว่าระบำตารีกิปัสนะคะ ได้รับความนิยมและได้เผยแพร่ไปทั่วประเทศอีกด้วยนะคะ และปัจจุบันก็มีคนรู้จักระบำตารีกีปัสไปอย่างกว้างขวางอีกด้วยนะคะนักเรียน ต่อมาเรามาดูเครื่องดนตรีนะคะที่ใช้ประกอบการบรรเลงระบำตารีกีปัสค่ะ ซึ่งเครื่องดนตรีที่ใช้ประกอบนะคะจะได้แก่รัมมนา ค้อง คุย มาราคัส ผสมกับเครื่องดนตรีสากลนะคะ นั่นก็คือไวโอลีนและแมนโดลินนะคะ แต่สมัยก่อนก็จะมีเครื่องดนตรีพื้นบ้านมาผสมผสานให้แสดงเห็นว่าเป็นเครื่องดนตรีที่มาจากการแสดงพื้นเมืองภาคใต้นั่นเองค่ะ นอกจากเครื่องดนตรีนะคะ การแสดงระบำตารีกีปัสก็เป็นการแสดงที่ไม่มีเนื้อร้องนะคะ แต่จะบรรเลงดนตรีอย่างเดียวนะคะ ซึ่งท่วงทำนองก็จะมีความไพเราะอ่อนหวาน สนุกสนานเร้าใจนะคะ แบบฉบับแสดงพื้นเมืองภาคใต้ค่ะ ซึ่งเพลงที่ใช้ในการบรรเลงนะคะ จะมีอยู่2บทเพลง นั่นก็คือเพลงตาเรียนเนรายังนะคะ ซึ่งเป็นเพลงประกอบการแสดงระบำของชาวประมงนั่นเองค่ะ และอีกเพลงหนึ่งนะคะ นั่นก็คือเพลงอีนางตังลุงนะคะ ซึ่งเป็นเพลงที่ได้รับอิทธิพลมาจากประเทศมาเลเซียนะคะ จะบรรเลงผสมผสานกันค่ะ ระหว่างชาวมลายูกับชาวจีนนะคะ แล้วคนไทยก็นำมาปรับปรุงนะคะ ให้มีเอกลักษณ์ของชาวไทยมากขึ้นนะคะ จนเป็นเพลงประกอบการแสดงระบำตารีกีปัสจนถึงปัจจุบันค่ะ ต่อมารูปแบบและลักษณะการแสดงนะคะ การแสดงระบำตารีกีปัสมีรูปแบบการแสดงคือเป็นหมู่ระบำนะคะ ซึ่งรูปแบบการแสดงจะมีอยู่2ลักษณะนะคะ คือ 1. การแสดงเป็นคู่ระหว่างผู้ชายและผู้หญิงค่ะ 2. การแสดงเป็นคู่ระบำนะคะ คือใช้ผู้หญิงแสดงล้วนทั้งหมดค่ะ เรามาดูรูปแบบการแต่งกายของฝ่ายหญิงก่อนนะคะ ซึ่งจะสามารถแต่งได้ทั้งที่รำเป็นคู่กันชายหญิงและรำเป็นคู่หญิงล้วนนะคะ ซึ่งผู้แสดงฝ่ายหญิงนะคะ จะสวมเสื้อบานง ซึ่งตัดเย็บด้วยลูกไม้นะคะ และนุ่งผ้าจะเรียกว่าผ้าซอแกะหรือผ้าปาเต๊ะนะคะ จะคล้ายๆกับลักษณะของสโลงปาเต๊ะนะคะ แล้วก็จะพาดผ้าสบายนะคะ ทั้งไหล่ซ้ายและไหล่ขวานะคะ ทิ้งชายลงมา เครื่องประดับนะคะ ก็จะใส่ตามความเหมาะสมค่ะ เช่น เข็มขัด สร้อยคอ ต่างหู ดอกไม้ซำเป็งนะคะ หรือเรียกว่าดอกซำเป็งนะคะ ค่ะ เด็กๆ ดูรูปภาพทางด้านขวามือได้เลยนะคะ เป็นยังไงคะ การแต่งกายฝ่ายหญิงมีความสวยงามมากเลยใช่ไหมคะ ต่อมาเรามาดูการแต่งกายฝ่ายชายบ้างนะคะ โดยฝ่ายชายนะคะจะสวมเสื้อตือโละนะคะ หรือเสื้อแขนยาวนะคะ คอตั้งค่ะ สวมกางเกงขายาวค่ะ และจะนุ่งผ้านะคะ ซึ่งจะเรียกว่าผ้ายกเงินหรือผ้ายกทองนะคะ และจะใส่เครื่องประดับตามความเหมาะสมค่ะ เช่น เข็มขัดนะคะ ใส่หมวกสีดำค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สามารถดูรูปทางด้านขวามือได้เลยนะคะ ชุดการแต่งกายฝ่ายชายมีความสวยงาม และเป็นเอกลักษณ์ของการแต่งกาย ประกอบการแสดงระบำตาลีกิปัสใช่ไหมคะ สวยงามมากเลยค่ะ อุปกรณ์ประกอบการแสดงระบำตารีกิปัสนั่นก็คือพัด1คู่นะคะ 1คนจะใช้พัดทั้งหมด2อันเท่ากับ1คู่ค่ะ โอกาสที่ใช้ในการแสดงนะคะ โอกาสที่ใช้ในการแสดงก็จะใช้แสดงในงานรื่นเริงต่างๆ หรือสามารถที่จะนำไปแสดงในเทศกาลวันสำคัญต่างๆ เช่น วันเฉลิมฉลองการครองรัฐของรายานะคะ หรือวันฮารีรายอเป็นต้นค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็มีตัวอย่างการปฏิบัติท่าประกอบระบำตารีกิปัสมาให้เด็กๆได้รับชมนะคะ ค่ะ เด็กๆเราไปรับชมการแสดงระบำตารีกิปัสพร้อมๆกันเลยนะคะ การบ้านสำหรับวันนี้ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 137 นะคะ ในข้อที่ 4 และข้อที่ 5 ค่ะ ในข้อที่ 4 นะคะ ให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูกลงในกล่องข้อความที่ถูกนะคะ และทำเครื่องหมายกากบาทผิดลงในกล่องข้อความที่ผิดค่ะ ต่อมาเด็กๆมาดูในข้อที่ 5 นะคะ ให้นักเรียนทุกคนนะคะ สรุปความรู้เกี่ยวกับเรื่องระบำตารีกีปัสที่เด็กๆได้เรียนลงไปนะคะ ลงในแผนภาพความคิดนะคะ จะมีช่องการแต่งกายและอุปกรณ์ประกอบการแสดง โอกาสที่ใช้ในการแสดง วิธีการส่งเสริมและอนุรักษ์ เพลงและเครื่องดนตรีประกอบการแสดง และประโยชน์ที่ได้รับค่ะ เด็กๆ อย่าลืมสรุปให้ครบทุกข้อนะคะ เมื่อเด็กๆทำครบทั้ง2ข้อแล้ว ทั้งข้อที่ 4 และข้อที่ 5 ค่ะ ให้นักเรียนนะคะ ส่งงานโดยถ่ายรูปส่งงานส่งลงในอัลบั้มส่งงานวิชานาฏศิลป์นะคะ อย่าลืมเขียนชื่อ นามสกุล ชั้นและเลขที่ของตนเองก่อนถ่ายรูปแบบฝึกหัดส่งเสมอนะคะ สำหรับการเรียนการสอนวันนี้ต้องขอขอบพระคุณ สื่อการสอน วิดีโอ สาธิตท่ารำจากช่อง YouTube chanitya nanthapon สื่อการสอนจากเพจ แบ่งปันสื่อ BY KruYing สื่อการสอนจากเพจ ห้องเรียน krunonea เด็กๆ อย่าลืมทำการบ้านส่งนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในการเรียนการสอนครั้งต่อไป อย่าลืมไปกดติดตามช่อง YouTube ครูฉัตราภรณ์สอนรำด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสื่อการเรียนการสอนค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ